นกจับแมลงหัวเทา นกขนาดเล็กสีสันสดใส หัวคอและอกสีเทา หัวมีหงอนตั้งเป็นสัน ลำตัวด้านบนและหางสีเขียวแกมเหลืองหรือเขียวไพล ตะโพกและลำตัวด้านล่างสีเหลือง ปากค่อนข้างสั้น มีวงรอบตาสีขาวจางๆ ในตาโตสีดำดูสดใส เป็นนกประจำถิ่นและนกอพยพเข้ามาในฤดูหนาว พบบ่อยเกือบทุกภาค ในป่าเกือบทุกประเภท มักเกาะตัวเดียวที่กิ่งไม้ระดับกลางต้นขึ้นไป มักไม่ค่อยอยู่นิ่ง คอยโฉบแมลงที่บินผ่านมา แล้วบินกลับมาเกาะที่กิ่งเดิม นกชุดนี้พบที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่